ถ้าพวกพี่ได้ดูนะ มันจะมีเสียงร้องเพลงของเม็กซิโกอะ
ครับ
เสียงเพลงของคู่ต่อสู้อะ
ร้องปั่นร้อง
มันก็รอกันสะดุ้งตอนหมดยกแรกพอขึ้นยกสอง ล่อสน็อกเลย เม็กซิกันเม็กซิโกเนี่ย
ก็เข้าบ้านเขา
บ้านเขาของเราแบบน่าจะมีน้อยมากอะกองเชียร์อะไรเงี้ยเสียงอะไรเงี้ย
แต่ปรากฏว่า
พอเปิดปั๊บโอ้โหแบบ คือเหมือนบ้านเลยอะ
ลือกันในเน็ตว่าพี่ชนะทีได้เงิน10 ล้านนี่จริงหรือเปล่า
รวมค่าตัวและโบนัสไฟล่าสุด8
ของจริง
อย่างที่วันชิบอกไว้มีนักมวยไทยคนแรกที่จะได้10 ล้านค่าตัว 99%
คือพี่
น่าจะรอลุ้นผมไม่เคยคาดหวังเลยว่าผมอยากจะเป็นแชมป์โลกผมรักในสิ่งเนี้ยผมอยากทำให้ดีแต่ละไฟอยากให้คนรักผมในแต่ละไฟแค่นั้นเองผมไม่ได้คาดหวังว่าผมจะต้องไปค่าตัวเป็นล้านได้จับเงินล้านเลยผมแค่ชกเพื่อประทังชีวิตแล้วก็เลี้ยงครอบครัวไปไม่ให้ครอบครัวเดือดร้อนผมก็แค่นั้นแหละผมรักกีฬามวย
มันมีดราม่าที่ว่าศึกวันลุมพินีเนี่ยไม่ทำตามขนบธรรมเนียมของมวยไทยไม่ว่าจะเป็น5ยกมาเป็น3ยกไม่สวมนวมตามมาตรฐานแถมยังใช้เงินเป็นแรงจูงใจทำให้นักชกรุ่นใหม่ๆมันจะมาชกกันเนี่ยเห็นแก่เงิน ไม่มีพิธีไหว้ครูด้วยในมุมของพี่รถถังเลยนะฮะเอามุมส่วนตัวของเรานะไม่ไปพาดพิงถึงใครทั้งนั้น มีความคิดเห็นต่อข้อครหานี้ยังไงบ้างพี่
ผมคิดว่า สิ่งที่วันมาทำแบบนี้ มันเป็นผลดีมากๆกับการที่เขามาทำเนี่ย หนึ่งเขาเห็นคุณค่านักมวยที่เขาทั้งเหนื่อยก่อนชกนี่เขาต้องซ้อมเหนื่อยทุกอย่างห่างบ้านห่างครอบครัว ห่างทุกอย่างต้องมาเก็บตัวในค่ายอย่างกับทหาร คือแบบ ไปไหนไม่ได้คือต้องซ้อมต้องทุกอย่างต้อง แล้ว จู่ๆคุณชกในเมืองไทย จะได้อยู่แค่นั้นแหละ 40,000 50,000 แต่ชื่อเขาเนี่ยไประดับไหนได้เนี่ยคุณไม่เห็นคุณค่าแต่พอวันเข้ามาเนี่ยวันเห็นคุณค่าในตัวนักมวย ความสามารถของเขาสามารถไปโกอินเตอร์ทุกๆสิ่งทุกอย่างได้ เขาเลยมอบเงิน ที่เหมาะสมกับความสามารถของเขาเขาไม่ได้ว่าเอาเงินมายัดผมคิดว่าอย่างผมเนี่ยที่ผมมียอด follow เป็นล้านๆเนี่ยผมว่าความสามารถผมแล้ววันเข้ามาวันเห็นคุณค่าวันก็เลยกล้าให้เงิน นี่มันคือสิ่งที่นักมวยควรได้รับสิ่งที่เขาเหน็ดเหนื่อยมาสิ่งที่เขาขาดกำลังใจทุกอย่างความอดทนมาเขาสมควรได้รับสิ่งนั้นที่มันสมบูรณ์แบบที่สุดเพียงว่าถึงนวมเล็กหรือนวมใหญ่ มันก็มีกรรมการ มีกติกาล้มและห้ามซ้ำเป็นกติกามวยไทยเลยแต่มันก็แค่แตกต่างแค่นวมจะเจ็บมากเจ็บน้อยมันอยู่ที่คุณซ้อม ผมคิดว่าความรู้สึกผมเนี่ยวันเข้ามาผมมีความสุขมากแล้วเด็กทุกคน นักมวยทุกคนต้องเล่าว่า ไม่มีใครรวยเลยที่มาต่อสู้ไม่มีใครรวยมีแต่คนจน ที่มาต่อสู้คือแบบหาเช้ากินค่ำหมด
พอนักมวยคนรวยๆอะไรจะมานั่งเจ็บตัวตั้งแต่เด็กถูกไหมพี่
อย่าง ใช่ครับ ใช่ครับผมใช่ครับเพราะว่าต้องถามว่าเวลาเขาชกเนี่ย ร่างกายของเขาโดนบอบช้ำทุกอย่างไหนจะค่ารักษาไหนจะนู่นไหนจะนี่แล้วเขาไม่ได้มีเงินเดือน เขามีไฟชกถึงจะได้เงิน อยากให้ทุกคนเห็นใจตรงนี้ว่า ONE Championship เข้ามาเนี่ยผมภูมิใจแล้วก็ happy มากแล้วผมเป็นคนคนหนึ่งอ่ะ อาจจะ ไม่ได้อยู่ในสายตาของทุกคนหรืออะไรเงี้ยแต่ที่ผมประสบความสำเร็จได้เนี่ยเพราะว่า ONE Championship
เรื่องของประเพณีไหว้ครู
ไหว้ครูผมคิดว่า ใช่สิ่งสำคัญของมวยมันต้องมีการไหว้ครู แต่บางที ยุคสมัยใหม่ เราทำยังไงให้ฝรั่งได้รักบ้านเรา ได้เข้ามาบ้านเราเราก็ต้อง entertain ในตัวความเป็นเราแค่นั้นเองผมคิดว่าการไหว้ครูมันเป็นสิ่งสำคัญ แต่สำหรับผมนะมันได้หมดอยู่แล้ว ไม่ว่าจะไหว้ครูหรือไม่ไหว้ครูแต่ครูเราอยู่ในใจอยู่แล้ว เรามีอยู่ในใจแล้ว
เรื่อง3ยก5ยกอะพี่
3 ยก 5 ยกมันปกติ มวยไทยใส่นวมใหญ่3 ยกก็มี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมคิดว่ามวยไทย5 ยกปัจจุบันเนี้ยยก1ยก2มันก็ไม่ชกกันยก3เอาหน่อยยก4อ่ะบู๊กันยก3มันยก5พอเห็นใครชนะฝีมือแล้วยืนหนีวิ่งหนีแล้วมันชกจริงๆ2 ยกเอง มันต่าง <laughs> มันก็เหมือนกันแต่มันแค่จำกัดว่า5 ยกอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันไม่สมควรที่มาเป็นดราม่าผมคิดว่าอยากให้ผู้ใหญ่ทุกคนจับมือกันมากกว่าอย่าเอาเปรียบกันเพราะคิดว่ามวยเนี่ยมันสร้างทุกคนได้มันสร้างทุกอย่างสร้างให้คนจนมีภูมิฐานได้ และยิ่งวันเข้ามาเนี่ยอยากให้ทุกคนรักกันแล้วก็ส่งเสริมกันให้นักมวยรุ่นหลังๆเนี่ยไปสู่ระดับโลกผมว่า ผมจะดีใจมากถ้ามวยไทยเราไประดับโลก
และอะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ พี่รถถังเข้าสู่วงการมวย
ตอนนั้นผมเตะฟุตบอลผมเป็นนักฟุตบอลโรงเรียน ใช่ได้คัดเลือกไประดับเขตอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้ฟุตบอลได้บอลเตะครั้งนั้นผมได้น่าจะได้ที่3แล้วพอแบ่งเงินก็ได้60 บาท แล้วก็ไปถึงน้องอ่ะ น้องที่โรงเรียนเดียวกันก็มาบอกพี่ลองไปต่อยมวยดูดิมันได้เยอะนะอะไรเงี้ย
นั่นคือจุดเริ่มต้น
ใช่ใช่ใช่ก็เลยแบบ
คือเงินว่ากันตรงๆเลย
ก็เงินใช่เพราะว่าตอนเด็ก แม้แต่เงินไปโรงเรียนอ่ะได้วันละ5 บาทบางวันก็ไม่ได้ แม้แต่ไอติมก็ ต้องไปขโมยไม้ฟรีอ่ะไม้ไอติมฟรีโรงเรียนเพื่อไปแลกไอติมกิน
เพื่อจะไปแลกไอติมกิน
มันไม่มีมันจนทำให้เราต้อง เบี่ยงไปหัดมวยแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ายมวยมันอยู่ใกล้ๆด้วย อยู่ห่างจากบ้านไปประมาณ300 เมตรก็ถึงละใช่ผมก็เลยอยากไปลองดูเนี่ย
วันที่บอกคุณพ่อคุณแม่ว่าผมจะไปต่อยมวยเนี่ย
ตอนนั้นไม่ได้บอก
แอบ
ใช่ครับ ต้องแอบก่อนแค่เริ่มซ้อมเนี่ยก็ต้องแอบก่อนซ้อมต้องแอบ ถนนมันจะเป็นอย่างนี้ในตรงกลางถนน ค่ายอยู่ฝั่งนี้ผมต้องแอบอยู่ฝั่งนี้ดูเขาซ้อม
ครูพระรักจำ
ใช่ก็ดูเขาซ้อมก่อนไม่กล้าเข้า
ก็คือครูไม่ได้มาสอนกับตัว
ใช่ยังตอนนั้น
ไปยืนดู
ไปยืนดูก่อนไปยืนดูก็ยังไม่กล้าเข้าไปในค่ายพอก็ค่อยๆเถิบเข้าไปเถิบเข้าไปจนไปถึงค่ายก็เขาก็ไม่ได้สนใจอีก เขาก็ดูนักมวยคนหนึ่งผมก็เล่นกระสอบเล่นเสา อยู่งั้นประมาณปีนึงจนเขาจะเห็นว่าอยากชกมวยเหรอเขาเลยให้ชก ปีนึง
วันที่ชกครั้งแรก
ชกครั้งแรกก็ชนะ ได้ค่าตัว300 บาท แต่
รู้สึกยังไงกับเงิน300นะ
พ่อแม่ไม่รู้ว่าไปชก โอ้ยเห็นแบงแดง ไม่เคยเห็นอะ <laughs> ก็คือได้สมมติก็5 บาทเนี่ยก็ตอนเด็กคือพอเราเห็นแบงแดงแบบแบงร้อยอะ คือแบบมันดีใจคือแบบเฮ้ยโอ้ยเข้าโรงเรียนมันก็จะเปลี่ยนเลย
นั่นคือจุดเริ่มต้น
ใช่ครับก็คือแบบชอบไปเลยนะ
แล้ววันที่พี่ เดินทางสายมวยเอาใครเป็นไอดอล
ตอนเด็กๆอ่ะ ก็ผมจะมีพี่รถเหล็ก พีเคแสนชัยมวยไทยยิมใช่รถเหล็กเจ้าทะเลทองเพราะว่าเขาก็คนใต้เหมือนกันแล้วเขาชกคู่เอกที่ใต้ตลอดชอบสไตล์การชกก็คล้ายๆผมเลยอย่างเงี้ยใช่ครับก็คือนั่นก็เป็นต้นแบบเลยครับ
ครับ แล้วพี่คิดว่าตัวเองชีวิตเปลี่ยนในไฟท์ไหนอะไรที่ทำให้จุดเปลี่ยนมันเกิดขึ้นในไฟท์นั้น
จุดเปลี่ยนมันมีหลายเวอร์ชัน
อ่ะ
เวอร์ชันแรกก็คือจุดเปลี่ยนคือ peak ที่สุดก็คือเมืองไทย top ที่เมืองไทยก็คือทุกโปรโมเตอร์ต้องการจัดรถถัง ในประเทศไทยตอนนั้นยัง
อืม
ONE ยังไม่เข้ามาก็คือมัน top มาเรื่อยผม top 3 ปีซ้อนอ่ะ ใช่จน ONE เข้ามาอย่างเงี้ยมา top ใน ONE อีกอย่างเงี้ยมันเป็น top เวอร์ชันคนละเวอร์ชันนี่เวอร์ชันในไทยแต่พอ
ครับ
ONE มันคือระดับโลก
ครับ
พอเข้า ONE มันคือองค์กรระดับโลกแล้วก็คือแบบเราพัฒนาตัวเอง คือกว่าจะเป็นแชมป์ ONE Championship เนี่ยคือแบบ7ไฟต์อ่ะเราต้องชนะ7ไฟต์อ่ะถ้าเราแพ้เราต้องเริ่มใหม่นับศูนย์ใหม่นับหนึ่งใหม่
นับหนึ่งใหม่
แค่นี้ผมต้องพัฒนาตัวเองพัฒนาจนได้มีโอกาสชิงแชมป์7ไฟต์ไฟต์ที่8ได้ชิงชนะได้เป็นแชมป์มันพลิกชีวิตทุกอย่างครับ
ครับ แล้วไฟไหนที่ทำให้รู้สึกว่า เราเสียใจกับการชกครั้งนี้มากที่สุด
มันเสียใจแบบต้องว่ามันก็มีหลายอารมณ์
อารมณ์ไหนบ้าง
<laughs> ก็คืออารมณ์ถ้าเราแพ้แบบว่า อย่างแพ้ในไทยก็คือแพ้ลุงกิจนี่แหละ คือไฟนั้นมันเป็นไฟตัดสินที่ใครจะได้รางวัลถ้วยพระราชทาน
โอ้
ใช่คือผม
มีเดิมพันที่
ใช่ก็คือมันคือในปีนั้นอ่ะผมชกมา14ไฟต์อ่ะไฟต์ที่4อ่ะผมคือไฟต์ที่4เจอลุงกิจ
ระดับได้ถ้วย ครับ
แล้วผมชนะมารวดอ่ะ
ไม่แพ้ใคร
ไม่แพ้ใครเลยแล้วมาแพ้ลุงกิจแล้วแบบโดนสละสิทธิ์แค่ไฟต์เดียวคือแบบ มันเสีย feel แบบเฮ้ยถ้วยพระราชทานนักมวยยอดมวยถ้วยพระราชทานมัน
เราอยากได้มันมา
ใช่ข้างในอะรางวัลข้างในอะ อะไรนะก็คือโอเคนั่นคือความรู้สึกหนึ่งความเสียใจและอีกความรู้สึกก็คือการโดนรัดคอดิมิเทียส ก็คือแบบเสียใจตรงที่ว่า มาดูตัวเองชกผมดูตัวเองชกแค่ครั้งเดียว แล้วก็ไม่ดูอีกเลยคลิปนั้น
ทำไมอ่ะ
โหมันเป็นที่แบบนี่กูต้องสลบขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้ความอัปยศในความรู้สึกเราอะเนอะ
แบบเฮ้ยแล้วถ้ากูตาย <laughs> พ่อแม่จะอยู่ไงอย่างเงี้ยคือมันเสียมันแล้วก็ร้องไห้ไลฟ์สดก็ร้องไห้ไปด้วยไลฟ์สดก็ร้องไห้อย่างเงี้ย ผมดูแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ดูไม่อีกเลย
ไม่กล้าดูซ้ำไม่กล้าไปดู replay ไฮไลท์ที่ไหน
ไม่ใช่ไม่เหมือนไฟล่าสุดผมดูวันละเป็น10 รอบอะไรเงี้ย
นั้นเราไปสอกเข่าอะนะ
อะไรเงี้ย ก็คือแบบมันก็เป็นอารมณ์เนี้ยใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
คน ละ feel กัน อยากให้เล่า moment วันที่เราชนะ โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครั้งแรก
ครั้งแรกก่อนนะ การชนะโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครั้งแรกนะครับมันเป็นไฟท์ที่แบบ เราได้ไปชกฟิลิปปินส์แล้วก็เขาก็เป็นแชมป์ที่ฟิลิปปินส์นั่นแหละ คือเขาไปกระชากแชมป์จากพี่สาเม แล้วทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันทีมงาน ONE ทุกคนว่าฝรั่งคนนี้เก่งมากนะ รถถังอย่าประมาทนะคนนี้เก่งมากจริงๆคือไม่เหมือนต่างชาติคนอื่นอะไรเงี้ยผมว่าผมชอบที่จะเจอคนเก่งๆถ้าแพ้มันก็แค่เราก็เอาไปปรับปรุงแต่ถ้าชนะมันกำไรชีวิตผมได้มีโอกาสชิง ผมโอ้โหยกต้นๆเนี่ยมันมีความกดดันของตัวเองมากก็คือว่าเขาเร็วเขาถีบผมกระเด็นบ้างอะไรอย่างนี้จกจิกของเขาอะจนแบบผมมาปลดล็อก ตอนต่อยเขานับยก4ได้นับแล้วก็เขาออกอาการยก4แบบเยอะมากโดนท้องแบบงอแบบเหมือนกุ้งเลยนะผมคิดว่าผมต้องชนะแน่นอน
เรารู้สึกได้แล้ว
รู้สึกได้แล้วยก5มันก็เบียดพอจบ5ยก กรรมการชูมือให้ผมชนะ แล้วก็มันมีกระแสเขาบอกว่าเขาไม่น่าแพ้ อะไรอย่างเงี้ยมันก็สูสีแหละแต่ถ้าจริงๆอะคือต่อยระดับโลกมันจะให้คะแนนทุกยกแต่ยก3ยกอะผมแพ้ก็แน่ แต่ยก4ผมได้เยอะได้นับด้วย
ครับ
ยก5มันก็ถือว่าถูๆแต่ยกไปเจ้าไปมันก็ถูๆแต่แล้วมันก็ผมน่าจะได้ลูกนับอะไรเงี้ย นั่นแหละผมก็ชนะไปมันก็ทำให้คาใจจนมันขอแก้มือไฟต์ที่2ก็ไฟต์ที่2เป็นการ rematch แล้วก็ ผมเป็นคนที่คิดลบอ่ะ
คิดลบยังไงอ่ะอธิบายขยายความ
ก็คือแบบว่า เอาปากกามาเขียนผิดแล้วก็ลบไม่ใช่
ไม่ใช่เอ้ย
คนละลบ ก็คือ ก่อนชกเนี่ย เราสร้างความกดดันให้ตัวเองก็คือ ถ้าเราแพ้ในเมืองไทยท่ามกลางคนไทยกติกามวยไทยโห ชีวิตแม่งคงแย่มาก
อ๋อนี่คือคิดล่วงหน้า
ใช่คือคิดยังไม่ชกก่อนชกอ่ะ
ไปคิดในหัวซะแล้วว่าถ้าเราแพ้โอ้โหนี่แพ้ในเมืองไทยด้วย
ใช่อะไรเงี้ย
ครั้งที่แล้วเราไปชนะในบ้างกลับมาแพ้ มันจะยิ่งทวีคูณความผิดหวังนา
แล้วมันแบบคนไทยทุกคนนะพ่อแม่มาดูครั้งแรกเนี่ยครอบครัวดูครั้งแรกแล้วก็เป็นกติกามวยไทยเราให้ฝรั่งเขาชนะไปเนี่ย ผมคิดอย่างนั้นอะผมไม่คิดว่าตัวเองจะชนะ
คือง่ายๆว่าจะแพ้ทีเข้าโซเชียลไม่ได้
ใช่อะไรเงี้ยคือแบบ เราทำไงดีวะ มันก็เครียดจนแบบ ขึ้นชกไปยกหนึ่งพอเขาถีบมาผมตัดลำตัวมันหมุนเป็นลูกข่างเลยลงไปนับโอ้โหยกภูเขาออก สบายแล้วเนี่ยได้นับก็ชก
เอกฉันท์ด้วยรอบนี้
ปั๊บก็ชนะน็อกเลย ฉันดีใจแบบโล่งแบบโอ้โหกองเชียร์คนไทยแบบยืนขึ้นตบมือแบบกรี๊ดกันแบบโอ้โหมันภูมิใจอ่ะ
โมเมนต์วันนั้นรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
โอ้มันดีมากมันเป็นไฟท์ที่เป็นความทรงจำที่ดีเลยที่ผมไม่ได้ชกในไทยมาหลายปีมากแล้วเพิ่งกลับมาแล้วมาเป็นแชมป์มวยไทยให้ทุกคนได้ภูมิใจได้รักษาแชมป์อยู่ประเทศไทยแบบมันดีมาก4 เดือนก่อนที่จะชกอเมริกาเขาติดต่อมาให้ไปชกอเมริกาคือ
ตกใจไหมตอนนั้นรู้สึกแบบ
แบบตกใจแบบอึ้งก็ว่าเฮ้ยนักมวยใน ONE Championship แบบมีเป็นพันเป็นหมื่นแล้วก็นักมวยไทยอ่ะมีเยอะแยะมาก ที่ต่อยที่เป็นแชมป์ที่เป็นรองแชมป์เลยเนี่ย แต่เขากลับเลือกเรา เป็นตัวแทนคนไทยให้ไปโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทย
วันนั้นได้ถามเขาไหมว่าทำไมเลือกผม
ไม่กล้าถาม มันดีใจแค่เลือกค่า
แค่เลือกก็ไปแล้วไม่สนใจไม่สนใจแล้ว
ตกลงเซ็นแล้วค่าตัวอะไรเซ็นเลย
ค่าตัววันแรกที่ไปอเมริกาเท่าไหร่พี่
ค่าตัวผมเหรอ มัน100,000 เหรียญ แบบทุกอย่างเงินรีบเซ็นเลยไม่สนใจอะไรมากมายไม่สนใจ <laughs> ค่าเซ็นเขาได้ไปก็ทำร่างกายดูแลตัวเอง ลดน้ำหนักเยอะมากนะไฟล่าสุด
เตรียมตัวกับต่างกับที่ต่อยในไทยไหม
ก็ต่างไหมอ่ะมันก็เหมือนเดิม ผมเป็นคน
ไม่สนใจว่าจะไปต่อยที่ไหนแต่เราแค่ทำพิธี
แต่เรารู้แต่เราศึกษาคู่ต่อสู้เราหมั่นศึกษาคู่ต่อสู้เราดูเกมมาชกคู่ต่อสู้แล้วบอกกับเราประสบการณ์เรามีอยู่แล้วเพราะผมก็ชกมาเยอะ ทุกรูปแบบเจอสถานการณ์ไงผมสามารถแก้ได้นะเขาได้ไป
ครับ
ได้นั่งเครื่องไปแล้วแบบบรรยากาศทุกอย่างแบบมันต้องมีแรงกดดันอีกตรงที่ว่าสภาพแวดล้อมไปที่เมืองโคโลราโดเนี่ยคือแบบ ไปต่อยเหมือนบนเขาอะ แรงกดอากาศต่ำแบบเวลาเราหายใจเนี่ย ช่วงปลายลมหายใจมันจะเหนื่อยแล้วผมไปก็เวลามันน้อยด้วยก็คือผมไปวันที่1ชกวันที่5
4 วัน 5 วันเท่านั้น
ใช่ครับเพราะว่า จะเมืองไทยวันที่6อะไรเงี้ยเพราะผมชกวันที่5อะไรเงี้ยมันก็ไปวันน้อยด้วยปรับอากาศไม่ได้แน่นอนอะไรเงี้ยอยู่แต่อยู่ในโรงแรม วิ่งลดน้ำหนักอย่างเงี้ย แล้วก็ จนไปถึงวันชก มันแบบอย่างที่บอกช็อตแรกเลยว่าดูคู่ต่อสู้ตั้งแต่บ่าย 2:30ยันนั่ง รถไปสนาม ดูอีกดูทุกอย่างโอ้โหแล้วไปอยู่เพราะว่าในนามแชมป์มันจะล็อกห้องส่วนตัว มันจะได้ซ้อมจะทำอะไรก็อยู่ของส่วนตัวแล้วผมมีพี่เลี้ยงแค่คนเดียว คือ คนอื่นพาพี่เลี้ยงมา 4-5 คน
เราพกไปน้อยมาก
ไม่มีเลย <laughs> คนเดียว ก็คือแบบ คือเงาเงาอะ โดนหลอกกบาลอยู่ที่อเมริกา เอาว่ามันก็ feel แบบทุกอย่าง คือแต่ก็โพสต์ตื่นเต้นจังคนก็มาคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันเยอะโทรมาบ้างอะไรเงี้ย ก็ถือว่ายังมีกำลังใจทางไกลอยู่ที่รอให้เรานะเราก็ไม่เป็นไรสู้เราต้องเอาชนะได้อย่างเงี้ย ก็ได้เปิดตัว ได้เดินบรรยากาศทุกอย่างแบบว่าโอ้โห ตอนแรกนึกว่าไม่ใช่บ้านเราก็คือคงจะมีกองเชียร์แบบ พอแปะพอแปะคือแบบ
เอาง่ายๆก็คือเสียงที่จะเชียร์เราคงน้อยอ่ะ
น้อยอะอะไรเงี้ย
ก็คือมันไกลจากบ้านเรา 13 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงอ่ะ
แล้วก็คู่ต่อสู้ก็คือคนเม็กซิกันเม็กซิโกเนี่ย
ก็บ้านเขา
บ้านเขา
อารมณ์แบบถ้าอยู่ไทยก็คือนี่นักชกชาวลาว
แน่นอน ใช่อย่างเงี้ยคือแบบของเราแบบน่าจะมีน้อยมากอะกองเชียร์อะไรเงี้ยเสียงอะไรเงี้ย
แต่ปรากฏว่า
พอเปิดปั๊บโอ้โหแบบ คือเหมือนบ้านเลยอะ เหมือนเราชกอยู่ในบ้านเลย
เหมือนตอนที่กรุงเทพ
เปิด ใช่ครับเปิดตัวไปแบบสบายละคือแบบมันดีมากๆคือแบบทุกอย่างเราสามารถเอาเขามาอยู่ในตัวเราได้ เอาเขามาเป็นหนึ่งเดียวกับเราได้นะ แล้วก็ได้ขึ้นไปแล้วก็ได้ชก ก็ยกแรกได้ ถ้าพวกพี่ได้ดูนะมันจะมีเสียงร้องเพลงของเม็กซิโกอ่ะ
ครับ
ถ่ายเสียงเพลงของคู่ต่อสู้อ่ะ
ร้องปั่นร้องปั่น
อะไรนี่โอ้ยมันก็เราก็สะดุ้งตอนหมดยกแรกก็เฮ้ย พอขึ้นยกสอง ล่อสน็อกเลย แล้วเป็นไฟท์ที่ผมไม่ได้ ต่อยกับใครนอกจากเอกตี้ในวันนะ มีเอกตี้ไฟท์ที่ผมชนะน็อกแล้วผมไม่ได้ชนะน็อกมานานหลายไฟท์มาก
ก็มานี้แหละ
จนมาปลดล็อกเหมือนนักฟุตบอลไม่ได้ยิงมาหลายนัดนะ
ไม่ได้ยิงมานานนะ
แล้วจนมาปลดล็อกและชนะน็อกด้วย แล้วแบบมันภูมิใจมากช็อตที่ดีที่สุดก็คือ ยิ่งกว่าโบนัสนะโบนัสทุกคนภูมิใจแน่นอนยิ่งกว่าเขาประกาศได้โบนัสสิ่งที่ก็คือแบบ โหคนเรียกชื่อผมอะ
รถถังรถถัง
รถ คือแบบเราเคยดูแต่ฟุตบอล Ronaldo Messi คือแบบเสียงเกิดกล้อง
วันนี้เป็นชื่อพี่
คือแบบที่อเมริกา คือแบบมันงงมากมัน คือมันอึ้งมันแบบ ทำตัวอะไรไม่ถูกทำอะไรพูดอะไรไม่ออก คือแบบมันงงจริงนะพี่แบบอเมริกา
โทรบอกใครเป็นคนแรกหลังจากที่เราลงมาโทรหาใครบอกใคร
เมีย
เมีย <laughs> โทรหาเมีย
ตัวอะไร ใช่โอ้แบบฉายเยอะมากไอ้ยิงเบอร์หาเมีย
ยิงเบอร์เมีย
ใช่ครับเขาคือคนที่อยู่ข้างๆเวลาเราลดน้ำหนักเราก็บอกว่าไม่รู้จะลดลงเปล่าเขาให้กำลังใจให้สู้
ก็คอยปรึกษา
ใช่ครับคือเขาอยู่ในสายตลอดอย่างเงี้ยคือเขาจะไม่สายใจไม่หลุดเลยแต่คอนอนจะเห็นผมหลับใจอะไรเงี้ย
อ๋อนี่เฝ้าตอนนอนด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห
คือจะอยู่อย่างนั้นเลย
เรียกได้ว่าคอยอยู่ให้กำลังใจเคียงข้างตลอดแม้ไม่ได้ไปด้วย
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเขาก็เสียใจอยู่ที่ไม่ได้ไปว่าวีซ่าทำไม่ทันค่ะแบบพอชกพอชนะทุกอย่างพอเสียงรถถังทุกอย่างมัน perfect หมดแล้วบวกกับ ทาง ONE Championship เห็นความสามารถและเห็น สิ่งสำคัญของตัวเราเขาเลยให้โบนัส100,000 เหรียญ เป็นไฟท์ที่ได้เยอะมากๆ
100,000 เหรียญนะ นี่คือโบนัสนะ กับการชกอเมริกาครั้งแรก ค่าตัว 100,000 อันนี้
เบ็ดเสร็จไฟท์นั้น8
8 ล้าน ผมกำลังจะถามอยู่เลยว่ามันมีการลือกันในเน็ตว่าพี่ชนะทีได้เงิน10 ล้านนี่จริงหรือเปล่า
ก็ รวมค่าตัวและโบนัสไฟล่าสุด8
ของจริง
ของจริง
เอาง่ายๆก็ทุกวันนี้พี่ขึ้นเวทีไปไม่ต้องชนะหรือแพ้ แค่ค่าขึ้นไปชกคือล้านกว่าแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ ทุกวันนี้ไม่ว่า แพ้หรือชนะเนี่ยแค่มีอาการขึ้นเนี่ยแค่เซ็นอ่ะ100,000 เหรียญมีแน่นอน แต่ในอนาคต อย่างที่วันพิชิตบอกไว้ มีนักมวยไทยคนแรกที่จะได้10 ล้านค่าตัว
คนนั้นคือ
99%
พี่
น่าจะรอลุ้น
มีการวางแผนมาไหมพี่ว่าไม่ต่อยมวยไทยแล้วจะข้ามไปสู่ MMA Kickboxing
มีครับเพราะผมคิดว่าการศึกษาผมน้อย ถ้าผมเลิกมวยไปผมไม่รู้จะทำอะไรแต่ในเมื่อเรายังชกมวยเนี่ย ผมอยากลองทุกกติกา ผมชอบในสิ่งที่ต่อสู้นะไม่ว่าจะสากล MMA คิกบ็อกซิ่งมวยไทยผมอยากลองผมอยากทำหมดผมอยากต่อสู้หมด
เอาง่ายๆว่าทุกศาสตร์
ใช่ครับ
ถ้ามีให้ลอง หมด
ลองหมด
ณวันนี้ถ้าบรรดานักสู้ทั่วโลกที่ยังไม่ได้เจออยากเจอใครมากที่สุด
ทั่วโลกนะผมอยากเจอทาเครุ
ทำไมต้องเป็นเขา
ก็คือกระแสผมกับทาเครุเขาคือซูเปอร์สตาร์รองจากเทนชินที่ผมเคยแพ้
ครับ
ที่ญี่ปุ่นก็คือก็รองลงมาจากเทนชินก็คือทาเครุ แล้วก็กระแสผมกับทาเครุเนี่ย คือแรงกันตลอดถ้าผมได้เจอกันเนี่ยกับทาเครุเนี่ยผมคิดว่ามวยไทยจะยกระดับมากขึ้นทั้งญี่ปุ่นทั้งบ้านเราทั้งทั่วโลก
ครับ
มวยไทยทั้งคิกบ็อกซิ่งหรือมวยไทยมันจะบูมมากขึ้น คือคู่นี้จะเป็นคู่ในฝันของทุกคนเลยก็ว่าอะไรเพราะสไตล์ของไทยรุคล้ายๆกับสไตล์ผมเลยคือมวยบู๊แล้วเขาเป็นซุปเปอร์สตาร์ญี่ปุ่นแล้วมันเป็นเมืองที่เขาส่งเสริมกีฬา ญี่ปุ่นเนี่ยคือใครเป็นนักกีฬาเขาเหมือนดาราแบบซุปเปอร์สตาร์คนหนึ่งคือเขา
คือเป็นที่รักของประชาชน
ใช่คือเขาให้เกียรติ อย่างผมไปชกกับเทนชินเนี่ยเขาให้เกียรติมากเลย
ครับ
ครับซุปเปอร์สตาร์ที่จะชก
จากไทย
ใช่ครับคือแบบมันดีมากมันแล้วถ้าเราได้เจอกันเนี่ย มันจะเป็น fight แบบอย่างฟอยกับแม็กเกอร์ต่อยกันอะไรเงี้ยคือแบบ
หยุดโลกหยุดโลก
อะไรอย่างเนี้ยครับผม
แล้วรออะไรมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนตอนนี้
ตอนแรกทาเครุ มีสัญญาติดกับต้นสังกัดเก่า ยังไม่มันก็ไม่ได้เจอกัน จนล่าสุด ONE Championship ได้โพสต์ ได้เซ็นสัญญาทาเครุเข้ามา ONE Championship แล้วมันมีโอกาสที่จะได้เจอกันมากขึ้น แล้วไฟต์นั้นผมอาจจะได้ค่าตัวมหาศาลก็ได้
จังหวะที่พี่ยอดบอกว่านักมวยคนแรกที่ค่าตัว20
ใช่ครับผม
ล้าน
อาจ
จะเป็นคนนี้นะครับผม
เป็นได้
ขอแวะเข้าเรื่องฟุตบอลหน่อยนะพี่รถถังจ๋าทีมในดวงใจของรถถัง จิตรเมืองนนท์คือ
ขุดลงหลุมแล้วหาไม่เจอ
อ่ะผีเหรอ
<laughs>
แมนยูอันนี้เริ่มเชียร์ตั้งแต่เด็กเลย
มันก็ตั้งแต่เด็กผมก็ไม่เชิงเด็กหรอก
เรายุคไหนอ่ะ
ตอนแรกก็แต่ชอบฟุตบอลอะมาตั้งแต่ที่ต้องเข้าใจว่าที่บ้านอะมันจนและทีวีอะ มันไม่เหมือนดิจิตอลหรืออะไรมันทีวีมันต้องหมุนสมัยก่อนมันจะกดปุ่มแบบจิ้มไหมนั่นอะ แล้วก็ปุ่มบางทีหลุดมันก็จะหมุนหมุน
หมุนไม่ได้
อะไรเนี้ยมันเป็นลูกน้ำซะเยอะ
ก็คือดูไม่ได้ว่างั้นเถอะ
คือไม่ได้ชอบตั้งแต่ชอบเล่นฟุตบอลตั้งแต่เล็กแต่ก็คือมาชอบผีตอนที่ขึ้นมากรุงเทพตอนอายุ14
เริ่มได้ดูแล้ว
ใช่14 14 15เนี้ยก็ได้ดูก็ช่วงนั้นก็แวนรูนี่ยังอยู่เลย
โอ้โห
ใช่แวนรูนี่ยังอยู่ก็จะเลิกแล้ว
ครับผม
แวนรูนี่สลาตันลัวกูตอนอยู่ครบเซตไอ้อะ
คือพี่รถถังถือว่าเป็นยุคแมนยูยุคใหม่นะ
แต่ถือว่ายุคใหม่
ได้ดูแมนยูยุคแรกคือยุคสลาตันแล้วอะ
ใช่
ยุคใหม่มากเลย
ยุคใหม่
ยุคใหม่มาก
ต้องเข้าใจว่า ผมเป็นคนอย่างมวยนะผมไม่ชอบดูแต่ชอบชก
ชอบ
ไม่เคยดูเลยนอกจากคู่ต่อสู้ที่ศึกษา
แต่บอลดู
บอลน่ะดู ชอบดู
แล้วแมนยูอย่างนี้ คิดว่า top four เป็นไงฮะตำแหน่ง ได้ไปไหม
ก็ต้องเหนื่อยหน่อยแต่ก็ต้องลุ้นเพราะเราแข่งน้อยกว่านัดอย่างเงี้ยป่ะล่ะ
ใช่
ก็ต้องก็ดูคืนนี้ คืน <laughs> บู
คือจากอะไรนะ
หมาป่า
หมาป่ากับวูฟทายล่วงหน้าเลย ลงหลังอยู่แล้วมันลงหลังแข่งอยู่แล้วถือว่าได้เป็นเกจิหน่อย
ผมคิดว่าแมนยูจะชนะไม่ 2-1 ก็ 3-1
นี่ รถถังจิตรเมืองนนท์นะฮะ
จริงครับ
คิดว่าเราเหมือนนักเตะคนไหน
ผมคิดว่าถ้าสไตล์มวยนะเอาสไตล์ก่อนนะ เหมือน Ronaldo ไม่หยุดพัฒนา
นี่
แล้วเขาไม่ชอบความพ่ายแพ้อะ คือเขาต้องกระหายชัยชนะตลอดอะชัยชนะตลอดอะ
ซึ่งเรารู้สึกว่า
คือเป็นคนที่แบบ
character เราเป็นอย่างนั้น
ใช่แต่ถ้า เอกลักษณ์ผมแบบป่าเถื่อนก็คือเทพเจ้าก็คือสลาตัน
นี่บุคลิกอาจจะสลาตัน
อะไรเนี้ย อะไรเงี้ยแต่ความพยายาม
แต่จิตใจของฉันนะ Ronaldo
อะไรประมาณเนี้ย
โอเค
แต่ผมก็ชอบนักฟุตบอลก็คือสลาตันเลยตั้งแต่เล็กเขาสร้างมหัศจรรย์มาตลอด แล้วคือแบบเขาก็มั่นใจตัวเองของเขาอะว่าเขาจะต้องรวยแล้วก็อะไรเงี้ยจากจนเนี้ยผมดูแบบชีวิตเขาดีมากเขาคือเทพเจ้าอย่างถึงแม้ พอช่วงหลังเขาโดนว่ามึงแก่แล้วอย่างเงี้ยก่อนที่จะออกแมนยู แก่แล้วจนมันออกย้ายไปอยู่อะไร LA หรืออะไรเนี่ยก็คือยิง ที่ LA คือ
ที่กระโดดยิงครึ่งสนาม
นี่ต่อให้ทุกคนพูดว่าแก่เขาแบบยังมีไฟที่แบบยังร้อนแรงอยู่อะไรเงี้ย
ยังเก๋า
ผมชอบ เขาตลอดอะไรเงี้ยยังจะบอกเมียเลยว่าถ้าได้ลูกผู้ชายขอชื่อตั้งชื่อสลาตัน
โอ้โห ลูกชายพี่รถถังชื่อสลาตันอะ ชอบสลาตันมาก
จองเมียแล้วครับผม
นี
จ่ริงชอบจริงๆครับคือแบบที่ผมได้ไปฟังดูเขาบอกมีคนถามว่าคุณจะเลิกมวยเลิกบอลตอนไหนอย่างเงี้ยเขาแบบเขาอยากเตะจนแบบเขาไม่ไหวเนี่ยเขาไม่มีคำตอบตรงนั้นอะไรเงี้ยว่าจะเลิกตอนไหนผมก็เหมือนกันผมอยาก ชกแบบจนตัวเองไม่ไหวน่ะ
ก็ตอบไม่ได้หรอกเลิกตอนปีไหนอะ
ใช่ครับอะไรเงี้ยครับคือแบบมันดีมากๆเลยครับ
ครับ สุดท้ายนี้ผมว่าวันนี้พี่เป็นทั้งไอดอลเป็นต้นแบบและเป็นแรงบันดาลใจของเด็กรุ่นใหม่แล้วล่ะ
ก็อยากฝากน้องๆทุกคนถ้าไม่ว่าจะมวยหรืองานทุกอย่าง ในเมื่อคุณทำแล้วอยากให้รักในสิ่งที่คุณทำแล้วก็อย่าหยุดพัฒนาตัวเอง แล้วก็สิ่งสำคัญ แน่นอนเวลาเราทำงานมีทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีคำดูถูกคำเหยียดหยามหรือคำ เห็นแก่ตัวหรืออะไรทุกสิ่งอย่างมองสิ่งนั้นเป็นแรงผลักดันดีกว่าแล้วคุณรีบไปหาความสำเร็จมาให้เขาอย่าไปด่าเขาซ้ำปล่อยเฉยปล่อยผ่านเรามองดูครอบครัวเป็นหลัก กำลังใจครอบครัวมองหน้าครอบครัวเฮ้ย เราจากที่เคยไม่มีอะไรพ่อแม่อยู่บ้านเช่า อะไรเงี้ยจนผมมาชกมวย ได้ซื้อบ้านให้พ่อกับแม่ให้เขาได้อยู่พี่น้องทุกคนเคยรังเกียจพ่อจนปัจจุบันพี่น้องเข้าหา เราสร้างทุกอย่างให้เราจงมองเขาเราอย่าเอาคำพูดพวกนั้นที่เขาดูถูกเราแล้วมาหดหูใจแล้วแบบท้อใจจะเลิกจะทุกสิ่งอย่างอยากให้ทุกคนอดทนแล้วก็หมั่นฝึกซ้อมหมั่นตั้งใจหมั่นพัฒนาตัวเองหมั่นศึกษา ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ กิริยามารยาทอย่าในเมื่อคุณมีชื่อเสียงจงอย่าลืมในสิ่งที่คุณมา ผมไม่เคยลืมต่อให้การงานอาชีพผมโด่งดังยังไงแต่ผมก็คือรถถัง อย่าเรียกผมเสี่ยอย่าเรียกผมป๋าหรืออะไร
ไม่ผมยังเป็น
เรียกไอ้รถถังเรียกน้องรถถังเหมือนเดิมผมก็คือรถถังหรือชื่อเล่นชื่อบ่าวเหมือนเดิมที่ทุกคนรู้จัก
เหมือนเดิม
หรือนายธินกรที่คนสามารถเล่นได้ตบหัวได้เหมือนเดิมผมไม่ได้สูงส่งกว่านั้นผมเป็นคนธรรมดาเหมือนคุณผมไม่เคยคาดหวังเลยว่าผมอยากจะเป็นแชมป์โลก ผมแค่อยาก ผมรักในสิ่งเนี้ยผมอยากทำให้ดีแต่ละไฟอยากให้คนรักผมในแต่ละไฟแค่นั้นเองผมไม่ได้คาดหวังว่าผมจะต้องไปค่าตัวเป็นล้าน ได้จับเงินล้านนะผมแค่ชกเพื่อประทังชีวิตแล้วก็เลี้ยงครอบครัวไปไม่ให้ครอบครัวเดือดร้อนผมก็แค่นั้นแหละคือผมรักกีฬามวย ผมไม่เคยคาดหวังว่าต้องไปถึงนั้น ถ้าผมคาดหวัง แล้วถ้าวันหนึ่งผมผิดหวังอะไปไม่ถึงผมจะเจ็บปวดมากอะไรเงี้ยผมก็เลยปล่อยแต่ผมแค่ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดรักษาไฟแต่ละไฟเนี่ยให้มันดีที่สุดให้คนชอบมาก จนสิ่งที่ไม่คาดหวังมันก็มาประสบความสำเร็จทุกอย่าง